สวัสดีครับผมผมเพียวครับผมเจ้าเป็นไผครับผม
เนี่ย
เออ
พอมึงแล้ว
เอา เป็นพ่อกับบอกพ่อไง
อืม
โอ้ยเป็นพ่อกันเตี้ย
มันมันได้มึงเนี่ยนี่พอมึงเนี่ยนี่
โอ้บ่โอเค
มึงก็ถามมึงสิ
โอเคครับไอ โอ โอเคพ่อโอเคพ่ออ่ะพ่ออีอย่างนี่รถอีอย่างในมือเนี่ยอย่างนี่เพิ่นรุ่นเนี่ย
อืม นิสสันมีนะ
เอาคือว่านิสสันมีหน้าพ่อไง
กับภาษาอังกฤษว่างใดกันมีนะเอา
มาส
นั่นแหละตรงตัวเปเลยน่ะ
อ๋อนี่ซื้อรุ่นมันนิสสันมาร์ก็คือ
แมน
มันมันมาจากเดือนมีนาหรือบ่
แมนมีหน้าตรงตัวเลย
โอ้เพิ่งหูด้วยนี่อ่า
อ่า แต่ว่าขั้นนี่เดือนมีนาก็จริงนะแต่ว่าบ่ฮ้อนเด้อนี่
เป็นอย่างพ่อใหญ่
สายหวานมารถสีนี่หายาก
สายหวานเลยเนาะ
อ่าสีชมพูนี่หายาก
ปีใดแหละพ่อใหญ่ครับนี่
ฮะปีสิบแปดแล้วเนาะ
ปีสิบแปดโอ้แสดงมันเป็น minor change เนาะพ่อใหญ่
เช่นแล้วนี่เช่นแล้วนี่นี่
อ่า minor change ก็สิเป็นตัววีนมาพ่อใหญ่
นี่กระจังหน้าเป็นตัววี รถตัวนี้หายากนะสีนี่
เป็นอย่างครับพ่อใหญ่
ส่วนมากสีออกมาสีดำสีขาวสีเทา
อ่า ครับพ่อใหญ่
อันนี้เฮ็ดมาที่แรกคนว่าโอ้สีนี่มันสิเป็นจังไงเดี๋ยวนี้น้ำหากัน
อ่านแฮไปซื้อสีดำสีขาวสีเทากัน
อ่า หวาน แมน
บานิกายว่าน้ำหาตัวนี้หายาก
ขับไปห้ามไปจอดรอปลาเด้อนี่
เป็นอย่างพ่อใหญ่
ไม่มดขึ้นเต็มนี่สายหวานแล้วนี่
หมด
สำหรับสายหวานมาเลยนี่บ่ผิดหวัง
เออ นิสสันมาเนี่ยเขาสีเฮ็ดสีมาหลายเนาะพ่อใหญ่เนาะสีหวานๆอ่ะเออเออ
แมน นี่ตัวนี้ละหายากนี่ราคาผ่อนสี่พัน
เออเออ
คันเจ็ดปีนี่สามพัน
ตลอดสัญญาป่ะพ่อใหญ่
ตลอดสัญญา
อื
หายากนะสีนี่เกียร์ธรรมดาพร้อมนะ
ม แมนแมนแมนสีเดิมรถบ่เคยเฮ็ดสีพร้อมเนี่ย
อ่าปีสิบแปด
เนี่ยรถบางๆเบิดคันเลย
เอาเบิ่งราคาเด้อสิบอก
เข้าไปไงอ๋อ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน
ฮะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน
หนึ่งเก้าแปด
เออ
ปีสิบแปดได้พ่อใหญ่ไม่หนูเชนนี่นะ
ปีสิบแปดก็ตามสีขายราคานี่
ลืมบอกเกียร์
เกียร์ธรรมดา
โอ้เกียร์ธรรมดาแต่ เอฟ ซี คนบ้านเฮาแหงมากพ่อใหญ่
หายาก ประหยัดน้ำมันนะเกียร์ธรรมดานี่ ยี่สิบสองกิโลลิตรนะ
เนี่ยนะ
อ่า
โอ้อัตราการสิ้นเปลืองอะนะ
ไม่เติมพันหนึ่งเต็มถังนี่ขี่อยู่คือเดือนหนึ่งขี่ไปเฮ็ดงานนี่
ขี่เป็นเดือนมันบ่พ่อใหญ่
แมน ประหยัดดีๆไม่ยี่สิบสองกิโลลิตรน่ะ
ขี่เป็นเดือนเลยเนาะเออ อ่าอ่าครับพ่อใหญ่
เกียร์ธรรมดาที่อีสามเจ็ดเนี่ย
เออเป็นอย่างเขาเจ้าเพื่อนที่สามเจ็ดครับพ่อใหญ่ครับ
กูไม่ได้เก่งมานั้นกูตอบไม่ได้ที่อีสามเจ็ดมันมาแต่ใส่
เห็นเขาเอินก็เอินตามเขาอ่ะ
ว่าอย่างสั้นแหละ
อ่าลงท่อที่สามเจ็ดเกียร์ธรรมดาปีสิบแปดมาพ่อใหญ่
เกียร์ธรรมดาปีสิบแปด
ราคาไหนก็
หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน
นั่นแหละตามพ่อใหญ่ว่าละ
อ่าผู้ใดต้องการผู้ใดสนใจโทรมาเด้อ
ครับพ่อใหญ่
ศูนย์แปดห้า
ครับผม
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ารถยนต์มือสองเพ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนองจอก
กรุงเทพต้องย้ำกรุงเทพนะ
อ่า อ่าโทรหาพ่อใหญ่
ใจ
ได้สุแนว
สุแนว